โอเค มาเรามาดูแบบฝึกหัดกัน การบอกตำแหน่งของการเคลื่อนที่แบบคลื่นนะคะ หรือการการหาค่าของเดลต้าไฟนั่นแหละ เด็กๆดูค่ะ อ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน แล้วเด็กๆดู สิ่งที่โจทย์ให้มาคืออะไร ความยาวคลื่นนี่คือตัวแปรอะไร ความยาวคลื่นนี่คือแลมดา มันบอกแลมดามาเท่าไหร่ แลมดาเท่ากับสองเซนติเมตร หรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร แล้วบอกยังไงต่อ จุดสองจุดบนเส้นเชือกที่อยู่ห่างกัน อยู่ห่างกัน มันคือระยะทางที่มันห่างกัน ดังนั้นอันนี้มันคือ เดลต้า x เดลต้า x มันเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซนติเมตร หรือทำเป็นเมตรคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า เมตร โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาเฟสต่างกัน ก็คือโจทย์ถามหา เดลต้าไฟ ในหน่วยอะไร ในหน่วยองศา ดังนั้นความหมายคือโจทย์บอกเดลต้า x มา บอกแลมดามา โจทย์หาเดลถามหาเดลต้าไฟ ดังนั้นสมการที่เราใช้หามัน ก็คือสมการ เดลต้าไฟเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศาเดลต้า x ส่วนแลมดา สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเด็กๆคะ สิ่งที่น่าสนใจเด็กๆจะเห็นว่าหน่วยของเดลต้า t เอ้ยโทษที หน่วยของเดลต้า x เนี่ย ถ้าเราใช้หน่วยมาตรฐานมันจะเป็นเมตร หน่วยของแลมดาก็จะเป็นเมตร เมตรมันก็จะตัดเมตรได้หนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็ได้อันนั้น แสดงว่าถ้ามันเป็นเซนติเมตร มันเป็นเซนติเมตร มันก็จะตัดกันก็ได้หนึ่งเหมือนเดิม ดังนั้นถ้าเป็นในลักษณะแบบเนี้ย เราไม่ต้อง เราไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยก็ได้ ทำไมรอบนี้เราถึงไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนหน่วยเพราะอะไร เพราะเวลาเราเปลี่ยนหน่วยขึ้นมาแล้ว ค่าของมันทศนิยมมันเยอะ อะไรครูวงผิดขออภัย ทศนิยมมันเยอะ มันทำให้เราเสียเวลาเฉยๆ เพราะครูไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลข ดังนั้นข้อนี้ครูก็เลยจะไม่เปลี่ยนหน่วย ครูก็จะได้ว่าแทนค่าลงไปจาก เดลต้าไฟเท่ากับ สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ ก็คงไว้ เดลต้า x เป็นเท่าไหร่ เดลต้า x เป็น ศูนย์จุด เจ็ดห้า ก็แทนลงไป ส่วนด้วยแลมดา แลมดาเป็นเท่าไหร่ แลมดาเป็นสอง เราก็จะตัดกัน อันนี้ก็จะสองตัดกับ สามร้อยหกสิบ ก็เหลือ เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขออนุญาตข้ามช็อตหนูต้องไปตั้งคูณดีๆ มันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา นี่คือคำตอบของเราเรียบร้อยค่ะ นี่คือคำตอบของเรา นะคะ แต่ถ้าเขาถามเพิ่มมาว่าสมมุติถามว่ากี่ เรเดียน วิธีง่ายๆถามกี่เรเดียนมีอยู่สองวิธีที่นักเรียนจะทำคือหนึ่งแทนค่าลงในสมการ แทนค่าลงในสมการยังไง เช่น สมการ ถามเดลต้าไฟแต่ถามในหน่วยเรเดียน เราก็เปลี่ยนจาก สามร้อยหกสิบ องศาเป็น สองพาย ก็เป็นเดลต้า x ตัวอื่นเหมือนเดิม ส่วนแลมดาก็จะกลายเป็น สอง พาย คูณ คูณเท่าไหร่เดลต้า x ศูนย์จุดเจ็ดห้า ส่วนด้วย สอง สอง ตัด สอง เป็น หนึ่ง ดังนั้นคำตอบ หนึ่ง คูณอะไรก็ได้นั่นแหละ คำตอบจึงเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า พาย เรเดียน แค่นั้นเอง หรือนักเรียนจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ยังไง เทียบบัญญัติไตรยางศ์จากสิ่งที่เรารู้ เรารู้มาแล้วว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคิดเป็นเท่าไหร่ คิดเป็นพายเรเดียน ถ้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ถ้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาคิดเป็นเท่าไหร่ คิดเป็นพายคงไว้ หน่วยเป็นเรเดียน คูณกับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หน่วยเป็นองศา ส่วนด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา องศาตัดองศา หน่วยเป็น อ๋อ มันไม่พอ หน่วยเป็น ย้ายที่ก่อน เอ้า ไปทางไหนล่ะ เออ เห็นมองไว้ละ อืม หน่วยเป็น เรเดียน หน่วยมัน อ่า ตัวที หน่วยมันก็เลยจะเหลือเป็น เรเดียนนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ เอาแม่อะไรตัดอะ แม่ห้า ห้า สามสิบห้า เศษสามเป็นสามสิบห้า หกสามสิบ ห้าสองเป็นสิบ ห้าเจ็ดสามห้า เอาแม่เก้าตัดเก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก ดังนั้นจึงกลายเป็นสามส่วนสี่คูณกับพายจึงกลายเป็น สามพายส่วนสี่เรเดียน ซึ่งสามพายส่วนสี่เรเดียนกับ กับเนี่ย กับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า พายมันเท่ากันนะคะ ถ้าไม่เชื่อเด็กๆก็หาลองดู อันนี้คือการแก้โจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งผ่านไป ดูข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะนักเรียน <coughs> อ่านโจทย์ให้เข้าใจ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถ้าวิธีการนะ อย่ามัวแต่ฟังคุณครูนะ ถ้าเกิดว่าครูเฉลยเร็วเนี่ย ให้เด็กๆพอดไว้ก่อน แล้วลองวิเคราะห์ปริมาณเอง แล้วค่อยมาลองทำแบบฝึกหัด หรือลองทำแบบฝึกหัดเอง แล้วค่อยเปิดดูเวลาครูเฉลยก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ปล่อยให้วิดีโอมันเล่นไปเลย มันให้ความถี่มาเท่ากับ สองจุดห้า เฮิรตซ์ จุดสองจุดบนเชือกใช้เวลาในการเคลื่อนที่ต่างกัน หนึ่ง วินาที อันนี้คือเดลต้าที อยู่ห่างกันกี่เรเดียน อยู่ห่างกันกี่เรเดียน มันคือเดลต้าไฟ ดังนั้นโจทย์ถามหาเดลต้าไฟในหน่วยเรเดียน โจทย์ให้ F กับเดลต้า T มา สมการมีสมการเดียวค่ะนักเรียน คือสมการเดลต้าไฟเท่ากับ ถามหน่วยเรเดียนใช่ไหม สอง พาย F เดลต้า T ค่ะ สอง พาย F ล่ะ F เป็น สองจุดห้า T เป็น หนึ่ง หนึ่ง คูณอะไรก็ได้นั้นแหละ สองจุดห้า คูณสองก็ได้ ห้า ห้า คูณพายก็ได้ ห้า พายหน่วยเป็นเรเดียน แค่นั้นเอง ลองไปทำดูสิ ว่าถ้าถามในหน่วยองศา ถ้าถามในหน่วยองศา จะได้กี่องศา ลองหยุดวิดีโอไว้ แล้วก็ลองไปทำดู ลองไปทำดูซิว่าได้กี่องศา หยุดไปแล้วนะ มาดู อันนี้คือพายใช่ไหม สองพาย สามพาย สี่พาย และห้าพาย ถ้าอยากแทนค่าลงในสมการ เปลี่ยนสองพายเป็นสามร้อยหกสิบองศาก็ได้ หรือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาคิดเป็นพาย พายคิดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ถ้าห้าพายเรเดียนคิดเป็นกี่องศาก็เทียบแบบนี้ หรือวิธีอีกวิธีหนึ่งเด็กๆดู อีกวิธีหนึ่งอันนี้ก็คือ สามร้อยหกสิบ อันนี้ก็ สามร้อยหกสิบ อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ สามร้อยหกสิบ บวกสามร้อยหกสิบ เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ บวกหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น เก้าร้อย องศาพอดีค่ะ ถ้ามันเร็วไปอย่างที่ครูบอกให้พอดวิดีโอไว้ แล้วก็ทำเองลองดูก่อน มีแสนวิธีที่จะให้ได้คำตอบนี้มา ไปต่อค่ะ อ่านโจทย์ให้เข้าใจวิเคราะห์ปริมาณออกมาพอดวิดีโอไว้ แล้วกลับมากดเล่นต่อ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ F สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ V สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ เดลต้า เดลต้าไฟในหน่วยเรเดียน อยู่ห่างกันเท่าใดคำว่าห่างกัน ถามว่าเวลาห่างกันได้ไหม เวลาห่างกันได้แหละ แต่ถ้าใช่ไหมว่าเวลาห่างกันเท่าไหร่ก็ดูกันไรอยู่ ดังนั้นคำว่าห่างกันเนี่ย มันควรจะสิ่งที่สื่อมากที่สุดมันคือระยะทาง มันคือเดลต้า x โจทย์ถามว่า เดลต้า x เป็นเท่าไหร่ สมการในการหาเดลต้า x และให้เดลต้าไฟมาหน่วยเรเดียน แสดงว่าสมการที่ใช้หาจะต้องใช้ค่าของเดลต้าไฟในหน่วยเรเดียน ดังนั้นสมการที่ใช้คือเดลต้าไฟเท่ากับ สองพายเดลต้า x ส่วนแลมดา เด็กๆจะเห็นว่าแม้เขาจะถามหาเดลต้าไฟแต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเดลต้าไฟขึ้น เอ้ย โทษที เขาถามหาเดลต้า x แต่เด็กๆคะมันไม่จำเป็นจะต้องให้เดลต้า x ขึ้นก่อนเสมอไป ถ้ามันเป็นตัวแปรสมการแบบนี้ โจทย์นี้สามารถหาเดลต้าไฟได้ สามารถหาเดลต้า x ได้ สามารถหาแลมดาได้ หาค่าสามตัวแปรนี้ หาค่าไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดรูปสมการให้อยู่ในรูปไหนแค่นั้นเอง รอบนี้เราให้อยู่ในรูปของสมการเดลต้าไฟเท่ากับ เด็กๆเช็คตัวแปรค่ะ เดลต้าไฟโจทย์มีให้มา เดลต้า x โจทย์ต้องการหาแน่นอนมันต้องติดอยู่แล้ว ส่วนแลมดาโจทย์ให้มาไหม โจทย์ไม่ให้แลมดามา แต่โจทย์ให้ v ให้ f มา ความสัมพันธ์ของ v f แลมดาเด็กๆควรจะจำได้ให้มันเข้าไปอยู่ในหัว คือ v เท่ากับแลมดา f ดังนั้นการจะหาแลมดาก็จัดรูปสมการใหม่โดยการย้าย f ไปหาร v ก็จะได้ว่าแลมดาเท่ากับ v ส่วน f ก็แทนค่าลงไป v เป็นห้าร้อย f เป็นสองร้อยห้าสิบ จึงได้สองเมตร พอได้แลมดาเสร็จแล้ว เด็กๆก็เอามาแทนลงในสมการนี้ อีเดลต้าไฟนี่นะ ดังนั้นจะได้ว่าเดลต้าไฟเท่ากับ โทษทีครูลืมแทนค่า จะได้ว่าเดลต้าไฟของเราเป็นเท่าไหร่ เดลต้าไฟเป็นสี่พายก็แทนเป็นสี่พายเท่ากับสองพาย เดลต้า x เป็นเท่าไหร่ เดลต้า x เดลต้า x ต้องการหา แลมดาเป็นเท่าไหร่ คำนวณแล้วเป็นสอง สองตัดสอง เหลือสี่พายเท่ากับพายเดลต้า x เราต้องการแค่เดลต้า x ก็ย้ายพายออก จากคูณก็มาเป็นหาร พายตัดพาย ได้หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ก็ได้สี่ ดังนั้นเดลต้า x เท่ากับสี่เมตรค่ะ โอเคนะคะ ไปต่อ มาดูอีกข้อหนึ่งค่ะ อ่านโจทย์ให้เข้าใจวิเคราะห์ปริมาณออกมาหยุดวิดีโอไว้ ไปต่อค่ะ มาดูซิว่าตัวเองวิเคราะห์ถูกไหม ความยาวคลื่นแลมด้าเท่ากับ หก เมตร อัตราเร็ว v เท่ากับ สามสิบ เมตรต่อวินาที มีเฟสต่างกัน เฟสต่างกันคือเดลต้าไฟให้เดลต้าไฟมา สามสิบหก องศา อยู่ห่างกันกี่วินาที เห็นไหมโจทย์ข้อนี้ดีกว่าเมื่อกี้ ข้อเมื่อกี้ถามว่าห่างกันเท่าใด แต่ไม่ได้บอกมาว่าหน่วยอะไร แต่รอบนี้บอกมาชัดเจน ห่างกันเท่าใดหน่วยอะไร หน่วยวินาที นั่นก็คือเดลต้า t นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้สมการที่ใช้หา หาอะไรเนี่ย เดลต้า t โดยเดลต้า t แล้วก็บอกเดลต้าไฟมาในหน่วยองศา เราก็จะได้ว่าเดลต้าไฟเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา F เดลต้า T นะคะ ประมาณนี้ เช็คตัวแปร ตัวแปรที่หายไปคือตัวแปร F เราหา F ก่อน เราหา F จากแน่นอนมีแลมด้ามี V หา F จาก V เท่ากับแลมด้า F จัดรูปสมการใหม่จะได้ว่า F เท่ากับ V ส่วนแลมด้า แทนค่าลงไป โทษที ก็จะกลายเป็น สามสิบ ส่วน หก ก็จะได้เป็น ห้า ลูกต่อวินาทีหรือ ห้า รอบต่อวินาทีหรือ ห้า เฮิร์ตซ์ก็ได้นะคะ เราได้ F แล้ว แล้วก็ F มาแทน แทน เดลต้าไฟเป็นเท่าไหร่ เดลต้าไฟเป็น สามสิบหก เท่ากับ อันนี้เรียกแทนค่านะ ใครที่ยังไม่เป็นให้มาดูคลิปสอน แล้วจะได้รู้ว่าแทนค่าก็แทนยังไง F เป็น ห้า แทนเป็น ห้า เดลต้า T ต้องการหาติด ติดไว้ ทีนี้เราต้องการเดลต้า T สอง อันนี้จริงๆไม่ต้องคูณมันก่อนก็ได้ ปล่อยมันไปก่อน ย้ายไปเลย กลายเป็น สามสิบหก ส่วน สามร้อยหกสิบ คูณ ห้า เท่ากับเดลต้า T สามสิบหก กับ สามสิบหก เห็นไหมคะ สามสิบหก ได้หนึ่ง สามสิบหก ได้หนึ่ง เป็น สิบ กลายเป็น หนึ่ง ส่วน สิบ คูณกับ ห้า เท่ากับเดลต้า T ดังนั้นขอสลับทางเดลต้า T เท่ากับ หนึ่ง ส่วน ห้าสิบ ตั้งหารเลยจ้า หนึ่ง ตั้งหารด้วย ห้าสิบ ใส่จุดเติมศูนย์ยังไม่ได้ใส่ศูนย์เติมศูนย์ ห้าสิบสอง เป็น หนึ่งร้อย ดังนั้นคำตอบเดลต้า T เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาที ถามว่าเราใช้อีกสมการหนึ่งได้ไหมคะคุณครู เราใช้สมการเดลต้าไฟเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา เดลต้า t ส่วน t ใหญ่ ได้ไหมคะ ได้ค่ะนักเรียน แต่มันไม่มี t ใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับหนูจะหา t ใหญ่ t ใหญ่จากอะไร t ใหญ่จากหนึ่งส่วน f คุณก็ต้องหา f ก่อนเหมือนเดิม หรือ หรือหนูจะหา t ใหญ่จาก v เท่ากับ lambda ส่วน t ใหญ่ก็ได้ เพราะมันมี v มี lambda แต่ที่ครูไม่ค่อยใช้เพราะว่าคุณครูไม่อยากให้หนูต้องไปจำสมการ v เท่ากับ lambda ส่วน t ใหญ่มาเฉยๆ โอเคไหมคะ นี่คือจบไปสำหรับผลต่างเฟส อันนี้เพิ่มขึ้นมาให้นิดหน่อย สมมุติว่ามีคลื่นขบวนหนึ่งเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือกี่ลูกคลื่นคะ นับซิกี่ลูกคลื่น หยุดวิดีโอไว้ นับ โอเค จำนวนลูกคลื่นคือสามลูกคลื่น หนึ่ง สอง สาม นี่คือได้สามลูกคลื่น สามลูกคลื่นนี้มันเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือ ถ้าคุณครูถามว่าเมื่อเวลาผ่านไปเล็กน้อย อนุภาคณตำแหน่ง A B C และ D เปลี่ยนไปอย่างไร เด็กๆก็ต้องดูค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปเล็กน้อย อนุภาคณตำแหน่ง A B C และ D เปลี่ยนไปอย่างไร เด็กๆคะคลื่นขบวนนี้เคลื่อนที่ไปทางซ้าย เมื่อเวลาผ่านไปเล็กน้อย มันเคลื่อนมันก็จะขยับไปด้านหน้า มันจะได้หน้าตาคลื่นเป็น อ้อยมันเบี้ยว มันจะได้หน้าตาคลื่นเป็นแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปนี่ค่ะ คลื่นสีเขียวนี่คือคลื่นใหม่ที่เวลาผ่านไปเล็กน้อย ใหม่ สีแดง สีน้ำเงินนี่เก่า เด็กๆก็ดูค่ะ ตอนนี้อนุภาคณตำแหน่ง A อยู่ตรงนี้ มันจะไปเป็นคลื่นชุดใหม่ได้ อนุภาคณตำแหน่ง A ก็ต้องสั่นขึ้นไปหาคลื่นอันใหม่ B ก็ต้องสั่นลงมา C ก็ต้องสั่นลงมา D ก็ต้องสั่นขึ้นไป นี่คือการเปลี่ยนแปลงของอนุภาคณตำแหน่ง A B C และ D เมื่อเวลาผ่านไปเล็กน้อยแล้วคลื่นมันเคลื่อนที่ไป ตำแหน่ง อ้าว อันนี้ไป มาดูรูปที่สอง รูปที่สองให้เด็กๆทำเอง คุณครูถามว่าอนุภาคณตำแหน่ง A B C และ D เปลี่ยนไปอย่างไร เมื่อคลื่นเคลื่อนไป เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ไปเล็กน้อย เมื่อเวลาผ่านไปเล็กน้อยสิ โอเค พอด พอดวิดีโอไว้แล้วลองเขียนเอง ว่า ว่า ว่าตำแหน่งเหล่านี้ของตัวเองจะเคลื่อนที่อย่างไร โอเค คุณครูจะเฉลย เราก็เขียนคลื่นชุดใหม่ขึ้นมา นำหน้าไง รอบนี้คลื่นมันไปทางขวา เราก็ต้องเขียนคลื่นนำหน้ามา โอ้ยคลื่นครูครูเบี้ยวอ่ะ เนี่ย สีแดงนี่คือคลื่นใหม่ สีน้ำเงินนี่คืออันเก่า เด็กๆดู ตำแหน่ง A อนุภาคณตำแหน่ง A จะไปอยู่คลื่นใหม่ได้มันก็ต้องเคลื่อนที่ลง B ก็ต้องเคลื่อนที่ขึ้น C เคลื่อนที่ลง D เคลื่อนที่ขึ้น เรียบร้อยค่ะ นี่คือการเปลี่ยนตำแหน่งของอนุภาคณตำแหน่ง A B C และ D เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ไปด้วยเวลาผ่านไปเล็กน้อย โอเค เข้าใจนะคะ จบแบบฝึกหัดของผลต่างเฟสค่ะ